ดีตอน บ่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูตรงที่แม่มะลิอยู่นะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ วันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แม่มะลิจะนอนตรงนี้นะคะ <laughs> ที่ของแม่มะลินอนนะคะ วันนี้นะคะ ตาก็จะได้เอาหญ้าลงไว้ให้นะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแม่มะลิจะได้ทานนะคะ วันนี้ก็ได้คะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เมตตาเข้ามานะคะ มาช่วยช่องเล็กๆนะคะ พวกเราตายายนะคะ ก็ได้ค่าน้ำมันตัดหญ้านะคะ ให้แม่มะลิเรานะคะนี่ ตาจะเอาให้แม่มะลินะคะ วันนี้ เดินขึ้นเขามาเหนื่อยนะคะ <coughs> รถก็ขึ้นเขามาก็ ลำบากนิดหนึ่งนะคะนี่ รอบแรกนะคะ ต้องตอนเย็นก็จะโยน ก็จะเอามาให้ได้กินสองรอบนะคะ อันนี้เป็นรอบแรกนะคะสองทุ่มก็อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่รอบแรกของแม่มะลินะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ช่วยเมตตาช่องเล็กๆนะคะ เลี้ยงแม่เจ้าขุนกับแม่มะลินะคะ ได้ทานนะคะ ทานผลไม้หวานๆแล้วก็ได้ต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะ เป็นคะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้ช่องเล็กๆนะคะ พวกเราตายายนะคะ กับช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ หนุนนำให้คุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรง คุณพระคุ้มครองนะคะ สาธุสาธุนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆพวกเราด้วยนะคะ ตากับยายนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ให้แม่เจ้าคุณต่อนะคะ ไปหา <coughs> ตรงที่ยายไหลนะคะ ของแม่เจ้าคุณนะคะอันนี้ที่เหลือนะคะ สวยๆงามๆอ่อนๆเลยนะคะ <laughs> เอาไปไว้ให้แม่เจ้าคุณเรานะคะ เดินไป <coughs> กับตานะคะ ขึ้นเขามานะคะ เอารถสเล้งขึ้นมานะคะ ขอบพระคุณทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ทุกท่านแวะเข้ามาให้ช่องเล็กๆพวกเราตายายนะคะ กับช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แม่พ่อจ๋ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆพวกเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ตากับยายก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยด้วยนะคะ ช่วยช่องเล็กๆนะคะ ช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้าอันนี้ตรงแม่เจ้าคุณนอนนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตานะคะ ก็จะได้หญ้านะคะ ลงไว้ให้แม่เจ้าคุณนะคะ หญ้างามๆสวยๆนะคะไลฟ์จบก็จะได้ทานนะคะ ตอนไลฟ์ก็ได้กินนะคะ ยืนก็ได้กินเหมือนเดิมนะคะแม่แม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะกับยายเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้สูงมากเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ ดูข้างล่างนะคะ เอารถขึ้นมาได้นะคะ
ขอช้างหนึ่งตัวค่ะ
ข้างล่างนะคะ ยายขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เจ้าคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆด้วยนะคะ
ขอช้างหนึ่งตัวค่ะ เจ้าคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้ากราบขอบพระคุณมากๆจ้า